ฮันยองเซโย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดอันดับ Most Liked MV K-pop Girl Group ที่มียอดเนี่ยสูงที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของ YouTube สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ ตอนนี้มีการจัดอันดับมา ห้า อันดับ แต่ว่าใน ห้า อันดับนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ วงนะครับ ซึ่งสอง ใน ห้า จะมา สอง MV ด้วยกัน เรามาส่องกันดูดีกว่าว่ามีวงไหนกันบ้าง เริ่มที่อันดับแรกเลยนะครับ BABYMONSTER อันดับที่ ห้า กับเพลง Hot Sauce เพลงใหม่ล่าสุดของ BABYMONSTER ที่เพิ่งปล่อยมาในไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ยอดเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น ไลค์ในตอนนี้นะครับ BABYMONSTER Hot Sauce อันดับที่ ห้า พ่วงมากับอันดับที่ สี่ เป็นของ BABYMONSTER เหมือนกัน นั่นก็คือเพลง Really Like You นะครับ มียอดทั้งหมดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นี่คือ สอง เพลงจาก BABYMONSTER ที่ครองอันดับ ห้า และก็อันดับที่ สี่ เป็นรุ่นน้องจาก Gen ห้า เพียงแค่วงเดียวเลยด้วยที่ติดอันดับใน ห้า อันดับนี้ของ Most Liked MV K-pop Girl Group ที่มียอดสูงสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ สาม นะครับ เป็นของ aespa กับเพลง Dirty Work ซึ่งก็ปล่อยมาในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ aespa ฟาดสุดๆนะครับกับ Dirty Work เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ไลค์ความเร็วความแรง aespa ก็เป็นอีกหนึ่งวงจาก Gen สี่ และก็เป็นเพียงแค่วงเดียวด้วยใน Gen ที่ สี่ ที่ติดอันดับ Top ห้า นี้คือ aespa Dirty Work อันดับที่ สอง นะครับ คือ Girl Group จาก Gen สาม นั่นคือ TWICE กับเพลง This is for ที่เพิ่งปล่อยมาในวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับ ด้วยยอดทั้งหมด เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ไลค์มาเร็วมาแรงมากๆเลย TWICE ที่เพิ่งปล่อย MV ตัวใหม่ Comeback ใหม่ ก็ฟาดอันดับที่ สอง ไปครอง พร้อมๆกันเลยนะครับ กับ BLACKPINK ที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง Queen K-pop อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง ด้วยยอดทั้งหมดคือ สามจุดสี่ ล้านไลค์จากเพลง Jump MV ที่เพิ่งปล่อยมาพร้อมๆกันกับ TWICE เลยนะครับ สอง วง Girl Group จาก Gen ที่ สาม ที่เป็นตัวตึงระดับ Top สาม BLACKPINK ฟาดอันดับที่ หนึ่ง ไปครอง ส่วน TWICE ฟาดอันดับที่ สอง ติดติดกันมาเลยนะครับ BLACKPINK กับน้อง Jump เป็นเพียงแค่วงเดียวเท่านั้นที่ทำยอดกดไลค์ในตอนนี้ทะลุหลักล้าน และก็ทะลุหลัก สาม ล้าน และก็เป็น สามจุดสี่ ล้านนะครับ ในการจัดอันดับครั้งนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกที่เขานับ แต่ตอนนี้เนี่ยยอดของแต่ละวงก็ขยับขึ้นไปแล้ว โดยเฉพาะ BLACKPINK ที่ทะลุไปไกลมากเลยด้วย และนี่คือ ห้า อันดับ ห้า MV ของวง Girl Group สี่ วงที่สามารถทำยอดกดไลค์ให้กับ MV ที่ปล่อยมาใน สองพันยี่สิบห้า นี้ เร็วที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก อันดับที่ หนึ่ง BLACKPINK Jump อันดับที่ สอง TWICE This is for อันดับที่ สาม aespa Dirty Work อันดับที่ สี่ BABYMONSTER Really Like You และอันดับที่ ห้า BABYMONSTER Hot Sauce